อุ้ยตรงนี้โดนดึงคันจมเลยน,น,นี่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 อ้ย้ยนี่นี่นี่นสวัสดีครับผมวันนี้ฉังเดชพาทุกคนมาปักเป็ดหาปลาฉโดกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่างเดชได้เหยื่อปลาดุกมาเท่าไร 2, 3, 4, สองสามสี่ห้ารวมตัวนี้ด้วยก็มีเหยื่อปลาดุกมาหกตัวนะวันนี้จะปักเบ็ดหกคันครับก็มาดูชุดเบ็ดปลาฉโดของช่างเดชก่อนตาเบ็ดเนี่ยเบอร์ห้าทับโอนะครับเบอร์ห้าทับโอเบ็ดสแตเลสแล้วก็ตัวนี้เขาเรียกสายหน้าใช้ลวดเป็นนะเบอร์สิบเจ็ด 17. เอามาพันเกลียวสองรอบแบบนี้ครับนี่ลวดเป็นเบอร์สิบเจ็ด 17. แล้วก็ใส่ลูกหมุนให้ดี จากนั้นมาต่อที่สายเชือกสายเชือกเนี่ย๋ยวให้ดูชัดๆสายเชือกเนี่ยเบอร์45เป็นเชือกไนลอนนะไนลอนแบบออนเบอร์45ช่างเดชใช้2เส้นเลยนี่ขู่กันแล้วก็ผูกไปทางปลายคันตรงนู้นแล้วก็ไหลกลับมาตามคันเบ็ดอีกทิ้งนี่ไหลมาอย่างนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยช่างเดชจ,จะมา มัดตรงโคนคันตรงนี้เนาะแล้วก็จะห้อยสายไว้แบบนี้นี่ห้อยสายละล้าวสักศอกนึงอะ่ะเอาไว้ผูกก็ตน้นไม้ริมตะลิงหรือว่าป่าห้าลิมตะลิงเผื่อกันไว้ว่าเวลาชะโดตัวใหญ่เนี่ยมาดึงคันท้อนหรือคันลุดอะ่ะเชือกจะล,ลั่งไว้อยู่นี่ก็จะได้เป็นเบ็ดชะโดหนึ่งคันใช่คันไม่ไผ่นะไม่ไผ่ต้นก็เบ็ดชะโดก็จะใช้คันยาวหน่อยเนาะคันนี้ประมาณสองเมตรได้ครับเนี่ย เวลาเกี่ยวเยือก็จะเกี่ยวแบบนี้ครับเนี่ยเกี่ยวต้นคอก็เกี่ยวขคนหางปลาดุกก็จะใช้ไส้ประมาณอย่างนี้เลยเนีย่เห็นไหม วิธีการปักก่อจะย่ำคันในแข็งเลยครับย่ำคันในแข็งไว้ก่อนแล้วก็ปักขี้ยะอยู่ไปผิวน้ำแบบนี้เลยนี่หมายเดิมเดิมเลยหมายที่เคยมาได้ตัวกันบ่อยๆครับคลองน้ำก่อยตรงนี้เขาเรียกคลองทะเลือนก็เหมือนเดิมเดี๋ยวขั้นตอนการปักเนี่ยช่างอเดชขามไปเลยเพราะว่าปักใครดูละคันหนึ่งเนาะเดี๋ยวช่างอเดชขอตัวไปปักไปถึงครบก่อนแล้วเดี๋ยวเย็นๆมารุ่นเดกกันครับมาครับเย็นๆมาเริ่มดูเบ็ดกัน ลองมาดูที่คันนี้ครับนี่คันนี้ติดปลานะแต่น่าจะพันไม้ตรงนู้นครับนน่าจะตายแล้วครับหายทองแล้วโอ้ยอ้ยอือนี่โอ้ยอยังดำอยู่เลยครับนน้นยพันเทวันตรงนู้น Ừ. Mày Tua càng suối lời ừ. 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 Nè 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 แม่โดนนะแต่ว่าตายครับนี่ใส่ลาลาสัก2องโลไดน้นี่อ่าแม่มาไม่ทันครับตายไปหายลองช่างน้อยหลอบเย็นแต่ตัวเดียวสรุปละ่ะนี่2อกิโลสกิโลหนึ่งตัวเดียวเนาะตายแต่ว่าตายยังเลือ้งอยู่นี่น เดี๋ยวตัวนี้ก็เดี๋ยวดู่ถ้าเนื้อไม่ดีอาจจะออกต้องเอาไปทาปลาเค็มนะแล้วเดี๋ยวเช่าไปลุ่นกันอีกรอบครับผมก็มาครับผมหลอบเช่ามากูเบ็ดกันไม่มาดูคันนี้โอ้โหออ้ยหล่อหัวไปหห้น่ะดูที่ไอสายหน้าที่เป็นรูดเป็นนะ่ะงองงิกเล่นทุกคนไม่ ยังไม่ได้ตัวครับโอ้โห,โหเล่นหัวไปซะแล้วตรงสะพานม้านของเรานี่ <c oughs> ที่ได้ตัวกันบ่อยๆจุดนี้นี่เคยได้แบบเบ็ดคันเดียวติดสองตัวมาแล้วนะทุกคนเช็คแล้วครับเหยื่อยังอยู่อ่ะเดี๋ยวไปดูคันอื่นๆต่อครับผมเฮ้ยเฮฮคันนี้เหมือนมีลุ้นนี่อ่ะ นโน้มลงไปหน่อยครับนี่อุ้ยอุ้ยฮุย,ยอ,ะอะไรนี่นี่น,นี่พ่นฟองอยู่นี่อุ้ยชะโดชะโดชะโดทุกคนนี่อ <c oughs> ุ้ยตัวไม่โตครับ ต,ตัวไม่โตตัวไม่โตนี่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 อุยอ้ยอุ้ยสายไม่โตเท่าไหร่ครับเดี๋ยวยกขึ้นเลยปุ๊บ โอ้ยาุ้ยโอ้ยไม่โตแต่ก็เต็มกำอยู่นะทุกคนผลงานเช้านี้ไม่ไซน่าจะโลนิดๆครับเนี่ยโอ้ย นี่ตัวแรกของเช้านี้ครับแม่หุยหุยตรงนี้โดนดึงคันจมเลยนี่โอ้อยู่บ้าไม่รู้นะครับอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยเนี่ยคันด้วยอยู่ไหมอุ้ยเหมือ,อมนมีอาการเหมือนมีอาการเดี๋ยวเดี๋ยวทะ ปุ่เชือกก่อนปุ่เชือกก่อนอุ้ยขันฮักไม่ใช่ขันลุดอ้ยดึงไม่ขึ้นยอ้ยทำไมดึงขันที่ปักไม่ขึ้นหาย นี่นี่นี่อุ้ยอ้อาสุดดมัขึ้นเลยอุ้ยดูทุกคนตัวนี่โตหน่อยครับกัดประดุกหัวขาดไปเลยนี่แล้วก็ตัวนี่ติดสีสีออกเขียวอึง้งฉัดสงาดเลยนี่ มาโอ้โอใหญ่ครับแบบนี้นี่น่าจะเป็นปลาพวกปลาจับขู่ปลาจะผสมพันธุ์เขาขอ,อกเลี้ยงขอ,อกอะไรงี้เปล่าเนี่ยปลาเขาขอ,อกมั้งเนี่ยโอ้ยตัวนี้ไส่น่าจะสองบวกครับตัวนี้ก็ออกซีมกันแต่น่าจะเป็นสีออกจางๆอ่ะน่าจะ หรือดูเข้าคูเนาะแต่ว่าช่วงนี้บัาตเมอร์เนี่ยมันยังเข้าเป็นหน้าแร้งนะทุกคนไม่ใช่หน้าฝนเพราะว่าอ่าพอเมษาขึ้นพืชพาเนี่ยแล้วเดี๋ยวไปมิถุนาเนี่ยมันจะเริ่มเข้าหรือดูฝนปลา,าอาจจะเริ่มจับคู่กันละ เ,เนี่ยไม่ใส่โอ้เดี๋ยวพอถึงช่วงหัวฝนลืล่นไหลเนี่ยเราก็จะหยุดล่ามันสักช่วงนึงเพื่อให้มันเข่าขู่ตกขอ,อกเลี้ยงหลูกก่อนเนาะแต่ว่าอันนี้มันยังหลือดูแร่งอยู่อะยังติดขู่ผสมพันธุ์คงยังไม่เยอะครับเอาสะกก่อนแล้วกันนี่สองตัวเช้านี่ ั่งรวมเลยแล้วกันครับคลิปนี้สองตัวเบ็ดหกคันคลิปนี้โดนกัน3ตัวครับผมสองตัวนี้3ากิโลโหกสองตัวนี้นะดูไส้กันอีกทีนี่แหมก็ลูกเลย <c oughs> อ๋ออเน,นี้ช่างเป็นลายตัวดูกดันแหลอ่ะตัวเล็กนี่อะไรโล,ลสองอ่ะตัวใหญ่ ตัวใหญ่สองกิโลสองกิโลสีก็รวมเป็นเท่ละรสามโลสามโลหกป่ะสามโลหกสามโลขึ่งเนาะเอาก็คลิปนี้จัดฉาดให้ชมกันอีกแล้วครับผม